เห็ดกอพี่น้องเห็ดกอดอกงามๆจ้า กอดอกงามๆเลยจ้า อีกดอกหนึ่ง อีกดอกนึงจ้ากองามๆจ้า อีกดอกนึงจ้าเห็ดกองงามๆเลยพี่น้อง ดอกงามๆเลยค่ะอีกดอกนึงจ้า เห็ดผึ้งแดงค่ะพี่น้อง ดอกงามๆเลยค่ะเห็ดผึ้งแดง ดอกแรกแหกหมานพี่น้องเอ้ยเห็ดผึ้งแดง พี่อีดอกนึงค่ะ พออีกแล้วพี่น้องเอ้ยเห็ดผึ้งแดงค่ะดอกงามๆจ้า อีกดอกนึงจ้า โอ้สีแดงสดใสหลายพี่น้องเอ้ยงามหลาย อาดเบิ่งดูพี่น้องเอ้ยเบิ่งเห็ดกอดอกนี่ ปิ่นทองเกิดพี่น้องเห็ดกอ ปิ่นทองเกิด เอาได้บ่เนาะ ดอกใหญ่ได้พี่น้องเอ้ย ก็จะ เกิดอยู่เหงาไหม อ่าเห็ดกอดอกงามๆค่ะพี่น้อง ดอกงามๆเลยค่ะนี่ สามจุ่มค่ะพี่น้อง มันงอกแล้วค่ะ มายำใดบ่ได้จ้าเทีย สามจุ่มงามๆเลยค่ะนี่ ดอกหนึ่งจ้าเห็ดกอจ้างามๆเลยจ้า สีแดงงามหลายค่ะพี่น้องเอ้ย สีสดใสค่ะเมื่อเนี่ย ถือน้ำฝน เห็ดหน้าขาวค่ะพี่น้องพ่อ หน้าขาวดอกงามๆ ทุกพี่ก็มีค่ะนี่เพื่อ ขาวอากลากพี่น้องเอ้ย สิเก็บแล้วเด้อบัดนี้พี่น้องเอ้ย พออีกแล้วจ้าก้อยดอกหนึ่งจ้างามๆจ้า วันนี้สงหมานอยู่ค่ะ สิหมานเห็ดก้อแล้วพี่น้องมื้อเนี่ย นกยุงงามๆอีกดอกหนึ่งจ้า ดอกบนใหญ่เลยพี่น้องเอ้ยเพีย งามหลาย เอาเช้านี้ก็สวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย บ่าวบัดพ่อแล้วค่ะมื้อนี้เห็ด เห็ดเพิงจ้า มากับบ่าวบัดคือเก่าแล้วจ้า มื้อนี้กับมานคือเก่าแล้วค่ะพี่น้อง เนี่ย เห็ดเพิงเห็ดนาขาวเห็ดละโงกพี่น้องเอ้ย เอาไปรุ่นกันต่อจ้า พ่ออีกแล้วจ้า เห็ดเพิงแดงค่ะพี่น้อง เพิงแดงดอกนึงจ้า ละโงกเหลืองค่ะพี่น้อง สองบานจ้า สองบาน พออีกแล้วจ้า พออีกแล้ว ดอกนึง อีกดอกนึงพี่น้อง อึ๊บ พออีกแล้วจ้าเผิงแดงจ้าอีกดอกนึงจ้า พออีกแล้วพออีกแล้ว
เห็ดละโงกไข่บุญใหญ่เลยเผื่อพี่น้อง อ่า พอแล้วพอแล้ว ฝนก็ตกห้ำ เขียนแน่เด้อพี่น้องมื้อนี้ฝนตกห้ำ
ไข่หนึ่งเลาะตีน
นี่รัดมาแล้ว
ของบ่าวบัดพ่อละจ้าเห็นนงยุงจ้าดอกหนึ่งจ้า นี่มันเหี่ยวเลย เหี่ยวไป ว้าวเลยแม่อาย
อืมปลาไปตัก
อ่าพ่อละจ้าละโงกเหลืองมูนึงจ้า บ่ได้จุ่มแล้วพี่น้องเอ้ย
บานหมดเมื่อวานบ่ได้มาสายนี่ พอแกงได้เยอะครับ เอาไปแกงเขามื้อเนี่ย
ฝนกระตกพี่น้องเอ้ย
ฝนก็มาตกไล่ดาก
ดอกงามไหล
เปียกเบิดแล้ว
เสียดายเนาะวานนี้คือสิจุ่มปุลูปิลิอยู่ ที่นี่บานเบิดเอาโลด นี่พี่น้องเอ้ย เอาสำหรับคลิปนี้ก็พอเท่านี้เด้อพี่น้องเอ้ยฝนตกห้ำฝนตกไล่แล้วกลับบ้านพี่น้องเอ้ย